บรรยากาศค่ะ ลูกค้าโอเค happy ค่ะ บรรยากาศนะคะ
พวกก็รู้แล้ว
บรรยากาศค่ะ
เล่าให้อ้อมแบนดิ แต่กินไม่หมดอะกินสักตัก
ค่ะ
ทีนี้ก็นู่นนะ
สดใสชื่นมื่นนะคะ ให้ภาพบรรยายค่ะ ค่ะ
อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ อนุญาตถ่ายรูปนะคะ ได้ค่ะ ไม่เสียชื่อคนสั่งมันต้องอร่อย
นี่อันนี้หมูอะไรอ่ะ
อันไหนคะ อันนี้ยำหมูย่างกระเทียมโทน แล้วก็เป็นหมูป่าผัดเผ็ด เป็นหมูป่าแท้นะคะ ไม่ใช่หมูป่าแท้แต่เป็นหมูป่าเลี้ยงนะคะ ถ้าหมูป่าแท้ทานไม่ได้เหนียวมากค่ะ
อืม
ค่ะ
รสจังเลยอ่ะ
ค่ะ โอเค ฟินไหมคะ
สามโลกเลยค่ะ
จ้า
หาสามโลกเลย โอ้โหเพียบ
โลกไหนบ้างบอกพี่เขาด้วย
โลกไหนคะ ไงก็ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ เที่ยวสนุกสนุกทานอาหารอร่อยอร่อยนะคะ อ่ะ แกงส้มหน่อไม้ปลาคังอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ เห็นไหมส่งต่อกันไปมาค่ะ
มีโค้ก